กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเมืองอยู่เมืองหนึ่งชื่อเมืองว่ามิถิลา เมืองนี้ปกครองโดยกษัตริย์ ทรงพระนามว่าภูบดลมงคลราช พระองค์มีพระมเหสี ทรงพระนามว่าพระนางนันทา ทั้งสองพระองค์มีพระโอรสทรงพระนามว่าปิ่นทอง ในเมืองนี้มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง ซึ่งมีลูกสาวหน้าตาคล้ายม้า ก่อนจะคลอดมารดาของนางฝันว่ามีเทวดานำแก้วมาให้นาง ดังนั้นนางจึงตั้งชื่อลูกของนางว่ามณีหรือแก้วหน้าม้า วันหนึ่ง เจ้าชายปิ่นทองทรงปล่อยว่าวตัวโปรดขึ้นสู่ท้องฟ้า ซึ่งก็เกิดการขาด ลอยตามลมมาตกลงเบื้องหลังของนางแก้วพอดี เมื่อนางเห็นว่าว่าวรูปร่างลักษณะดีก็ตัดสินใจยึดเป็นของตนเอง แต่เพียงอึดใจต่อมาข้าราชบริพารของเจ้าชายก็มาถึง และขอว่าวคืน แก้วปฏิเสธที่จะให้พวกเขา และยืนกรานที่จะคืนให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของเท่านั้น เมื่อเจ้าชายเสด็จมาถึงที่นั่น และได้ยินแก้วพูด ก็ทรงโกรธมาก และคิดว่าหญิงผู้นี้พูดจาโยกโย้น่ารำคาญ พระองค์เกลียดนางยิ่งนัก เมื่อเห็นนางมีใบหน้าที่ประหลาด แต่ด้วยความที่อยากได้ว่าวของตนคืน จึงแกล้งทำดีกับนางไปอย่างนั้นเอง เจ้าชายสัญญาจะให้รางวัลแก่นางอย่างงามเพื่อแลกเปลี่ยนกับว่าวตัวโปรดของพระองค์ แต่แก้วปฏิเสธที่จะรับสิ่งใดๆ นางต้องการให้เจ้าชายอภิเษกสมรสกับนาง แล้วนำนางไปอยู่ในวังด้วย โดยที่ไม่ทรงคิดจริงจัง เจ้าชายก็ตอบตกลงตามความต้องการของนาง เพียงเพื่อจะให้ได้ว่าวกลับคืนมาเท่านั้น หลังจากได้ว่าวแล้วเจ้าชายปิ่นทองก็หายเงียบไปโดยไม่รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับนาง แก้วรอเจ้าชายเป็นเวลาหลายวันแล้ว แต่ก็ไม่เห็นเงาของพระองค์ ดังนั้นนางจึงอ้อนวอนให้มารดาและบิดาของนางไปเข้าเฝ้าพระราชาและทูลถามพระองค์เกี่ยวกับสัญญาที่พระโอรสของพระองค์ให้ไว้กับนาง หลังจากได้รับการกราบทูลให้ทรงทราบเรื่องราวทั้งหมดจากพระโอรสของนางแล้ว พระราชินีก็รับสั่งให้เจ้าชายรักษาคำพูด ดังนั้นจึงส่งนางกำนัลให้ไปรับตัวแก้วเข้าวัง แต่แก้วปฏิเสธที่จะมาเพราะว่านางต้องการนั่งวอทองที่ใช้โดยพระบรมวงศ์ของกษัตริย์ หลังจากได้สิ่งที่นางปรารถนาแล้วแก้วก็มาอยู่ในวัง ซึ่งก็ไม่ได้ให้ความสุขดังที่ตนคาดหวังไว้ เพราะเจ้าชายไม่เคยขอนางแต่งงาน วันหนึ่ง พระเจ้าภูวดลรับสั่งให้แก้วเข้าเฝ้า และทรงตั้งเงื่อนไขว่าถ้าหากนางสามารถนำภูเขาพระสุเมรุมายังพระราชอุทยานได้ แล้วพระองค์ก็จะจัดพิธีอภิเษกสมรสให้กับนางกับเจ้าชายพิณทอง แต่ว่าถ้าหากไม่สามารถปฏิบัติได้ นางก็จะได้รับโทษประหารชีวิต ด้วยความดีใจอย่างยิ่ง แก้วจึงตอบตกลงโดยไม่ทันคิดให้รอบคอบ และออกเดินทางไกลเพื่อหาเขาพระสุเมรุ ถึงแม้ว่านางจะเดินผ่านมาหลายป่าดงพงไพร ซึ่งเป็นที่อาศัยของสัตว์ร้ายมากมาย แก้วก็ยังไม่เห็นแม้แต่เขาที่ว่านั้น ด้วยความอิดโรยจากการเดินทางที่แสนจะลำบาก แก้วล้มลงกับพื้นและหมดสติไป หลังจากฟื้นคืนสตินางก็ได้พบกับพระฤาษีผู้ซึ่งรู้สึกสงสารนาง เพราะนางไร้เดียงสาเกินไปที่จะรู้ถึงกลลวงได้ พระฤาษีจึงตัดสินใจช่วยนาง ด้วยอำนาจเวทมนตร์วิเศษของตน ตอนนี้แก้วก็สามารถถอดหน้ากากม้าออกได้ และปรากฏเป็นสาวสวยเมื่อไหร่ก็ได้ พระฤาษียังได้มอบหนังสือซึ่งสามารถกลายเป็นเรือ เหาะหรืองูก็ได้ และไม้เท้าซึ่งสามารถแปลงเป็นมีดวิเศษได้ และแล้วพระฤาษีก็บอกให้นางนำมาเพียงก้อนหินเล็กๆก้อนหนึ่งจากภูเขาพระสุเมรุ แล้วนำไปวางไว้ในพระราชอุทยานเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว เพราะพระราชาไม่ได้เอ่ยถึงภูเขาทั้งลูก หลังจากวางก้อนหินก้อนเล็กๆก้อนหนึ่งในพระราชอุทยานแล้ว แก้วก็กราบทูลให้พระราชาทรงทราบ พระราชาก็ได้แต่เงียบขรึม เมื่อทรงทราบความจริงแล้ว พระราชินีก็รับสั่งให้จัดพิธีอภิเษกสมรสตามสัญญาที่ให้ไว้กับแก้ว ซึ่งก็สร้างความไม่พอพระทัยให้กับพระราชาและเจ้าชายอย่างยิ่ง ต่อมาภายหลังพระราชาก็ทรงดำริถึงแผนการอื่นที่จะกำจัดแก้ว พระองค์จึงส่งพระราชสาส์นไปยังพระเจ้าพรหมทัต กษัตริย์ผู้ปกครองเมืองโรมวิถี เพื่อขอพระธิดาของพระองค์ ซึ่งมีพระนามว่าทัศมาลีให้กับเจ้าชายปิ่นทอง พระเจ้าพรหมทัตตอบตกลงและกำหนดวันสำหรับโอกาสอันเป็นมงคล เมื่อเจ้าชายปิ่นทองเตรียมออกเดินทางจากเมืองโดยเรือ แก้วก็มาแสดงความไม่พอใจต่อพระองค์ และตำหนิพระองค์ว่าไม่มีความซื่อสัตย์ต่อนาง เจ้าชายโกรธมากและสั่งให้แก้วมีโอรสให้ตนให้ได้ พระองค์ต้องการเห็นโอรสของพระองค์เมื่อเสด็จกลับมา และถ้าหากแก้วไม่มีโอรสให้กับพระองค์ได้นางก็จะถูกประหารชีวิต แก้วเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตนจะมีโอรสให้กับเจ้าชายโดยไม่ได้หลับนอนกับเจ้าชายเลยได้อย่างไร ถึงแม้ว่าจะรู้สึกสิ้นหวัง แต่ก็มีจิตใจแน่แน่วที่จะแก้เผ็ดเจ้าชายให้จงได้ เพื่อรับคำท้าของเจ้าชาย นางจึงออกเมือง และไปยังเมืองโรมวิถีโดยอาศัยเรือเหาะของตน หลังจากถอดหน้ากากหน้าม้าออกแล้ว แก้วก็ไปอาศัยอยู่กับตายายใกล้แม่น้ำนอกเมือง วันหนึ่ง ในขณะอาบน้ำในแม่น้ำ เจ้าชายปิ่นทองก็มาพบนางเข้า และหลงใหลในความงามของนาง ในขณะที่ชายาใหม่ของพระองค์กำลังบรรทมอยู่นั้น เจ้าชายก็แอบออกมาจากวังและแต่งกายเป็นชาวบ้านมาแก้วพาราสีแก้ว ผู้ซึ่งพร้อมจะเป็นชายาของพระองค์อยู่แล้ว เพราะต้องการมีลูกกับพระองค์ ทั้งคู่อยู่ด้วยกันจนกระทั่งแก้วตั้งท้อง ก่อนที่จะจากไป เจ้าชายได้มอบแหวนให้กับนาง แล้วเสด็จกลับเมืองมิถิลาโดยไม่ได้นำเจ้าหญิงทัศมาลีไปด้วย หลังจากอยู่ในเมืองยักษ์มาระยะหนึ่ง เจ้าชายก็พาชายาทั้งสองกลับไปยังเมืองของพระองค์ และต้องประหลาดพระทัยที่ต้องเผชิญหน้ากับแก้ว ผู้ซึ่งนำพระโอรสของพระองค์มาถวาย แรกทีเดียวก็ไม่ทรงเชื่อ แต่แหวนที่ข้อมือของกุมารทำให้พระองค์ต้องเชื่อและรับกุมารเป็นพระโอรสของพระองค์ แล้วเจ้าชายก็ตั้งชื่อพระโอรสว่าปิ่นแก้ว ต่อมาทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันและปกครองเมืองอย่างมีความสุขตลอดไป
Right about now, what's up? We need all the ladies to hit the dance floor.
Dominicana, If you got a big old booty and you like to shake that mother, let's go.
มีคำถามหนึ่งคำที่คำใจ จะไปตั้งใดก็ตามอายยังมาชอบถามมีแฟนแล้วกา